สวัสดีครับกลับมาพบกับ Autobahn วันนี้เป็น AutobahnTrading นะครับผมแบงค์ Autobahn กับ
กับใครอ่ะ
พี่บูมไง Autobahn
ก็พูดมาดิ
วันนี้เราพบกับ BMW E30 คัน้นี้กับเครื่อง
วู วู้
316i
ว้าว
วู้ คันนี้คือแบบ เป็นไง เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อย
เขาใส่อะไรมาบ้างอ่ะ
เขาใส่อะไรบ้างหรอ ก็มีล้อ BBS ตัวนี้ RS ตรงรุ่นคันนี้เลย แต่ว่าคันนี้พิเศษที่ว่ามีโช้คด้วยเป็น Bilstein แล้วก็ใส่สปริง Eibach เพิ่ม fitment ให้รถมันดู สวยขึ้น
ครับ
แล้วคันนี้คือเก็บสีมาใหม่หมดเลยทั้งภายนอกภายใน
ครับ
แล้วก็มีตรงคิ้วขอบประตูครับผมอันนี้เบิกใหม่เลย เบิกนอกใหม่เลย แล้วภายในแล้วก็เบิกนอกใหม่หมดเลย
ครับคุณผู้ชม
แล้วไงต่อพี่บุ๋มมีอะไรรีวิวไหม
อ๋อ โอเคฮะคุณผู้ชมครับผมหลังจากที่บูมนะได้สัมผัสคันนี้นะครับผมก็สิ่งที่ต้องดูกันสำหรับรถคลาสสิกนั่นเองคือ fitting กันชนที่เราทำมาครับผมก็
ครับผม
นี่นะที่เก็บสีแดงมาทั้งหมดนะครับผม fitting รอยต่อกันชนทุกอย่างเป๊ะหมดนะเท่ากันหมดนะสมบูรณ์แบบมากๆเลยครับคุณผู้ชมแล้วก็ พวกขอบยางทั้งหมดเป็นแบบใหม่เบิกใหม่มาหมดแล้วถูกไหมคุณแบงค์
ใช่แล้วครับผม
ครับผมแล้วก็ล้อตรงรุ่นอย่างที่คุณแบงค์บอกนะครับผมเป็น BBS RS ที่สเปคตรงกับ
ใช่ครับ
E30 Offset กำลังดีนะครับสวยงามมากตอนนี้แล้วก็
ครับผม
มีอะไรอีกข้างหลังเป็นไฟ2ชั้นนะครับผมแล้วก็ข้างบนมีสปอยเลอร์เป็นสปอยเลอร์ยางนะครับสีดำก็คือ
ใช่ครับ
ตรงรุ่นคลาสสิกของ 316 เลยนะฮะแล้วก็มีอะไรครับแบงค์มีภายในครับผมเบาะยืดน่องฮะโอ้โหอย่างเท่
ตรงรุ่น ภายใน อย่างเท่จริงมาเปิดเลยเปิดโชว์กันหน่อย
บอกเลย นะฮะเปิดเลยดีกว่าฮะภายในดีบ้างนะครับผม ภายในนี่คือกริปจริงๆครับคุณผู้ชมคือเก็บมาอย่างดีแล้วนะครับผม เบาะเนี่ยยืดน่องได้นะครับผมแล้วก็ พวงมาลัยนะครับผมสีก้านนะฮะ
ยืนนอกยังไงครับโชว์หน่อยครับ
เท่ๆครับผม ครับคุณผู้ชมครับอยู่กับบูมนะฮะก็ไหนๆก็ test ให้หมดแล้วก็มา test drive กันนิดนึงนะครับผมคุณผู้ชม นี่เลยครับโอ้โห รถคลาสสิกนะฮะ สุดยอด เพราะว่า เกียร์ยังทำงานได้ปกตินะครับผม ขับรถชมวิวกินกาแฟทางนี้เลยฮะ โอ้ ด้วยความที่เปลี่ยนช่วงล่าง Bilstein นะครับผมกับซิง Eibach มาแล้วเนี่ยก็จะมีความแบบว่า หนึบๆนิดนึงฮะช่วงล่าง feel เป็นไงบ้างฮะพี่บูม
ก็โอเคนะมันก็นิ่มแบบรถเรียกอะไรรถมันแบบภายนอกมันจะดูแบบเก่านิดนึงแต่ว่าคือใช้งานได้ปกตินะ
ครับผม
ใช้งานได้ปกติไม่มีจุดบกพร่องแบบแล้วไม่งอแงด้วยตอนสตาร์ทรถอ่ะ
ไม่งอแงเลยพี่
ไม่งอแงคือรถอยากออก
ชึ่งเดียวติดนี่คือก็ถือว่า happy แล้วฮะ
ใช่รถอยากออกรถอยากออก
ได้ feel ก็แบบคลาสสิกนะฮะโอ้โหหล่อๆขับกินกาแฟตอนเช้า นะครับ
นะแบบ Sunday meeting อะไรอย่างเงี้ยแบบเออ car meeting อ่ะไปแบบชิลๆไม่ต้องอะไรมาก
Sunday Drive ใช่ป่ะพี่
เออ weekend drive ประมาณนั้นอ่ะแล้วมีอะไรบ้างครับคันนี้การขับขี่ดีแล้ว
ครับผม
เครื่องก็ดีแล้ว
แอร์เย็นนะทุกคน
เออนั่นแหละ
แอร์เย็นนะครับ
<laughs> ไหนไหน
ทุกคนนะ
ลองเปิดดังๆเลยไหม
โอ้โหแอร์เย็นๆเลยฮะสู้ถึงสู้ บอกเลยว่าชิล
ไอพอแล้วพอแล้วเป็นหวัดอยู่เป็นหวัดอยู่เป็นหวัดอยู่
<laughs> บอกเลยว่าดีมากครับผมคุณผู้ชมว้าวโค้ง เป็นไง ไอ้พอคุณปู่เขาโค้งมาหนึ่งที ไม่ได้ซิ่งเหมือนที่เราเคยรีวิวมาทั้งหมดนะครับ
อันนี้แบบชิวๆหน่อยฮะ
<laughs> ใช่ใช่ ก็ feeling ดีครับผมใช้งานได้ปกติหมดทุกอย่างนะครับคันนี้แล้วก็
อ่าพวงมาลัยนี่
สิ่ง
power ป่ะ power steering
เป็น power แล้วครับ
โอเค
นี่ใช่ครับไม่ได้เป็น power
ไม่ได้ power เยอะนะ
ใช่ครับ ไม่เมื่อยไม่เมื่อยเหมือน Transporter 3 ที่ร้านครับโอ้โหนั้นแขนแทบหัก สวยครับผมเครื่องคาบิว 1.6 นะครับ 316i นะจ๊ะคันนี้สวยงามฮะคุณผู้ชม ของข้างในเนี่ยดูจากที่ผมนั่งนะฮะทุกอย่างกริปหมดนะครับผม
นี่ดูข้างหลังนะฮะ
เก็บมาอย่างดีนะครับเบาะเนี่ยโอ้โห
ข้างหลังนะครับ
เบาะยืดน่องนี่ค่อนข้างเท่เลยฮะเบาะสวยงามมาก
เบาะนี่แบบใหม่มากอ่ะ
ใหม่มากหน้าหลังเลยนะครับผมคุณผู้ชม โอ้โหไฟเลี้ยวติดนะฮะเดินระบบไฟมาอย่างดีทุกอย่างเนี้ยบๆเก็บมาหมดแล้ว ก็อย่างที่บอกข้างต้นนะใครสนใจก็ติดต่อมาเลยครับที่ LINE @Autobahn นะครับผมคันนี้ 690,000 บาทนะครับ สวยๆ กริบกริบเนียนๆนะดูยางดูนะครับหลังคาพี่บุ้มแพนหน่อยโอ้โหหลังคาฮะ สวยกิ๊บกิ๊บไม่รู้จะพูดยังไงแล้วคันนี้ฮะคุณผู้ชม
ข้างในนี่คือแบบเก็บมาดีมาก
ใช่ครับเก็บมาดีมาก คือไหนที่แกหามาได้นะหรือเปลี่ยนได้แกก็เปลี่ยนหมดนะครับคันนี้
บอกเลยครับใครได้ไปนี่คุ้มมากแล้วคันนี้
คุ้มคุ้มจริงพี่ สำหรับ collector ที่อยากจะเก็บรถนะฮะ E30 คันนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีมากๆเลยครับคุณผู้ชม แบงค์ฝากคันนี้หน่อยครับมีอะไรบ้างราคาเท่าไหร่อะไรยังไง
คันนี้นะครับผมราคา เก็บมา ร่วมล้านแต่เราขายกันที่ราคาถูกๆที่ 690,000 เท่านั้น
690,000 บาทนะครับคุณผู้ชม
ครับผม
สวยงามแล้วก็ น่าขับน่าใช้สำหรับ collector ที่อยากจะเก็บรถ E30 ที่เก็บมันดีๆนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยฮะเนียบๆแน่นอนคันนี้นะครับผมแล้วก็
ใช่ครับ
ติดต่อช่องทางไหนฮะ
ติดต่อที่ เพจ AutobahnThailand หรือว่าเป็นเพจ AutobahnTrading ได้เลยครับผม แล้วก็ของเราก็จะมีทาง YouTube AutobahnThailand TikTok IG AutobahnThailand นะครับผม ส่วนถ้าใครอยากทักมาทาง LINE แล้วก็มี LINE @Autobahn ทักมาพูดคุยกันได้เลย มาดูรายละเอียดคันนี้ได้เลยครับผม
ครับผมสนใจ trading ที่เราทำอยู่นะครับ AutobahnTrading นะครับผมรับฝากซื้อฝากขายหารถนะฮะติดต่อมาได้แล้วด้านล่างนะครับผมแอดออโตบานนะครับผมก็เดี๋ยวจัดให้ทุกอย่างครับผม
ครับผม
โอเควันนี้ผมบูมกับแบงก์ก็ลาไปก่อนฮะ
ครับผมสวัสดีครับ
ผมครับ AutobahnTrading วู้